สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไปเริ่มที่ภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับมอบโล่ SMG ให้แก่ค่ายมวยไทยในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะจากผู้ประกอบการค่ายครับ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีมอบโล่สแตนดาร์ดมวยไทยยิมหรือ SMG ให้กับค่ายมวยไทยในประเทศฝรั่งเศสจำนวน สิบ แห่งที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา ร่วมในงานนี้ด้วยครับซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าจากการเดินทางเข้าเยี่ยมชมค่ายมวยลาเบลเอคิปยิมซึ่งเป็นค่ายมวยที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปารีสฝรั่งเศสมีจุดเด่นด้านความพร้อมอุปกรณ์กีฬามวยไทยได้มาตรฐานอีกทั้งมีนักมวยสามารถคว้าแชมป์มวยไทยได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมากทั้งนี้ได้มอบโล่สแตนดาร์ดมวยไทยยิมหรือเครื่องหมาย SMG เพื่อแสดงถึงมาตรฐานค่ายมวยไทยให้ผู้ประกอบการค่ายรวมทั้งสิ้น สิบ แห่งที่ได้รับการแนะนำด้านมาตรฐานโครงสร้างพื้นฐานของบริหารของการบริหารจัดการของค่ายมวยไทยครับจากสำนักงานคณะกรรมการมวยการกีฬาแห่งประเทศไทยและเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติที่ได้เผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมไทยพร้อมกันนี้ได้ร่วมพูดคุยกับครูมวยชาวไทยที่เป็นอดีตแชมป์มวยไทย โดยปัจจุบันได้เดินทางมาเปิดค่ายมวยไทยในฝรั่งเศสรวมทั้งนักมวยไทยชาวฝรั่งเศสผู้ประกอบการค่ายมวยไทยเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะและแนวทางในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมมวยไทยในระดับนานาชาติให้เติบโตอย่างยั่งยืนครับ